บอร์ด อี วี ปรับเกณฑ์มาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า อี วี สามจุดศูนย์ และ อี วี สามจุดห้า ที่ดูๆแล้วก็อาจจะรู้สึกอีหยังวะ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับ มียอดจดทะเบียนสะสมในประเทศไทยกว่า สองแสนสามพัน คัน อี พี นี้นะครับก็จะมาอัปเดตการปรับเกณฑ์มาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า อี วี สามจุดศูนย์ และ อี วี สามจุดห้า หลังจากการประชุมในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานะครับ โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานได้เห็นชอบให้กรมสรรพสามิตปรับเงื่อนไขการคำนวณจำนวนยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตชดเชยภายใต้มาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ และ อี วี สามจุดห้า โดยให้ผลิต หนึ่ง คัน นับเป็นการผลิตชดเชย หนึ่งจุดห้า คัน สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตและส่งออกไปต่างประเทศตั้งแต่ปี สองห้าหกแปด ตามข้อเสนอของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย จากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเป็นมาตรการสนับสนุน อี วี สามจุดห้า หากมียอดขาย หนึ่ง คัน ต้องผลิตชดเชย หนึ่งจุดห้า คัน แต่ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง โดยมีการให้เหตุผลว่าเป็นการจูงใจให้เอกชนใช้ประเทศไทยเป็นฐานการส่งออก โดยคาดว่าจะทำให้จำนวนการส่งออกยานยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น เป็นปริมาณปีละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คัน ในปี สองห้าหกแปด และ ห้าหมื่นสองพัน คัน ในปี สองห้าหกเก้า ซึ่งทางเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเลขที่เขาประเมินออกมากับผลประโยชน์ที่เราจะได้นะครับ อะไรคุ้มค่ากว่ากัน นอกจากนี้นะครับยังมีการปรับในส่วนของกระบวนการจดทะเบียนรถยนต์ที่จำหน่ายในช่วงเวลาสิ้นปีให้สอดคล้องกับมาตรการใหม่ โดยบอร์ด อี วี เห็นชอบให้กรมสรรพสามิตขยายเวลาการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตภายในประเทศ ทั้งมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ และ อี วี สามจุดห้า ออกไปอีก หนึ่ง เดือน ซึ่งมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ จากที่จดทะเบียนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด มีการปรับเป็นจำหน่ายภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด และจดทะเบียนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ส่วนมาตรการสนับสนุน อี วี สามจุดห้า นะครับ จากที่จดทะเบียนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าเจ็ดศูนย์ เป็นจำหน่ายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าเจ็ดศูนย์ และจดทะเบียนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าเจ็ดหนึ่ง ในส่วนนี้ก็ถือว่ากระตุ้นกันสุดๆเลยนะครับ ส่วนหลักเกณฑ์การจ่ายเงินอุดหนุนของกรมสรรพสามิตตามมาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า อี วี สามจุดศูนย์ และ อี วี สามจุดห้า เพื่อให้มีการดำเนินการอย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น โดยผู้ที่เข้าร่วมมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ไม่ขยายเวลาผลิตชดเชย ให้มีการจัดทำแผนการผลิตชดเชย และรายงานผลการชดเชยเป็นรายเดือน โดยกรมสรรพสามิตจะมีการยับยั้งการจ่ายเงินอุดหนุน จนกว่าจะผลิตชดเชยสะสมได้ร้อยละห้าสิบของจำนวนที่ผลิตชดเชยทั้งหมด และผลิตได้ตามแผนการจากผู้ประกอบการที่ได้ร่างเอาไว้ ส่วนผู้ที่เข้าร่วมมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ที่ขยายเวลาผลิตชดเชย และผู้ที่เข้าร่วมมาตรการ อี วี สามจุดห้า ต้องทำแผนคาดการณ์การผลิตชดเชยโดยผู้เข้าร่วมมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ที่ขยายเวลานะครับต้องมีการวางแบงก์การันตีอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทสำหรับบริษัทที่มีทุนจดทะเบียน ห้าพัน ล้านบาทขึ้นไปและ สี่สิบ ล้านบาทสำหรับบริษัทที่มีทุนจดทะเบียนต่ำกว่า ห้าพัน ล้านบาทโดยกรมสรรพสามิตจะยับยั้งการจ่ายเงินอุดหนุนหากผู้ที่ได้รับสิทธิ์มียอดการผลิตชดเชยสะสมต่ำกว่าสัดส่วนที่กำหนดในส่วนนี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่ามาจากบทเรียนจากเนต้าหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าหากมีบทเรียนจากเนต้ายิ่งงงเข้าไปใหญ่นะครับว่าทำไมมีการปรับมาตรการการผลิตชดเชยในลักษณะนี้สำหรับผู้ที่เข้าร่วมมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ที่ขยายเวลาผลิตชดเชยนะครับสามารถจัดหาโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าเพิ่มเติมต่อจากเดิมได้เพื่อให้สามารถผลิตรถยนต์ชดเชยได้ภายในเวลาที่กำหนดนอกจากนี้นะครับผู้เข้าร่วมมาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า อี วี สามจุดศูนย์ และ สามจุดห้า สามารถทบทวนการขอรับสิทธิ์และการนับจำนวนการนำเข้าเพื่อการผลิตชดเชยได้โดยรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้นำเข้าและจดทะเบียนแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินอุดหนุนสามารถเลือกที่จะคืนส่วนต่างทางภาษีให้กับสรรพสามิตพร้อมเบี้ยปรับเงินเพิ่มเพื่อที่จะไม่ต้องนับเป็นยอดในการผลิตชดเชยโดยทางบอร์ด อี วี ยังได้เน้นย้ำถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ และ อี วี สามจุดห้า ทั้งในเรื่องของการกำกับดูแลการจ่ายเงินอุดหนุนและการขยายเวลาการจดทะเบียนให้สอดคล้องกับการดำเนินงานจริงเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในการวางแผนธุรกิจซึ่งในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองห้าหกแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับในประเทศไทยมีการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าล้วนถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเก้า คันเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และคิดเป็นสัดส่วนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ใหม่ทั้งหมดเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียนซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าล้วนนะครับมียอดจดทะเบียนสะสมในประเทศไทยกว่า สองแสนสามพัน คันและมียานยนต์ไฟฟ้าประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่มียอดจดทะเบียนถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คันรถโดยสารและรถบรรทุกไฟฟ้ามียอดจดทะเบียนอยู่ที่ สามพันแปดร้อย คันรถสามล้อไฟฟ้านะครับมียอดจดทะเบียนถึง หนึ่งพัน คันโดยมีผู้เข้าร่วมมาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า อี วี สามจุดศูนย์ นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บริษัทไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์นั่งและรถกระบะไฟฟ้าถึง สิบหก บริษัทผู้ผลิตจักรยานยนต์ไฟฟ้า สิบเอ็ด บริษัทรวมถึงผู้ที่เข้าร่วมมาตรการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า อี วี สามจุดห้า นะครับมีถึง สิบ บริษัทโดยเป็นผู้ผลิตรถยนต์นั่งและรถกระบะไฟฟ้าทั้งสิ้นสำหรับยอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่เข้าข่ายที่จะได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ และ อี วี สามจุดห้า มีมากถึง สองแสนเก้าพันหกร้อยยี่สิบสาม คัน โดยมีรถยนต์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ห้าพันหกสิบสี่ คัน และรถจักรยานยนต์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบเก้า คัน ในส่วนของการส่งเสริมการลงทุนผลิตยานยนต์ไฟฟ้าชิ้นส่วนสำคัญ สถานีชาร์จ สถานีสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ มีการลงทุนในประเทศไทยรวม หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท โดยมีโปรเจกต์สำหรับผลิตรถยนต์ อี วี อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด โปรเจกต์ เงินลงทุนรวม สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท กำลังการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าล้วนในประเทศนะครับรวมแล้วอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นหกพัน คันต่อปี ส่วนรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ มีการลงทุนรวม เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท กำลังการผลิตรวม แปดแสนหนึ่งหมื่น คันต่อปี ส่วนรถบรรทุกไฟฟ้านะครับ ก็มีอยู่ สาม โปรเจกต์ เงินลงทุนรวม สองพันสองร้อยหก ล้านบาท กำลังการผลิตรวม สี่พันแปดร้อย คันต่อปี ในส่วนของชิ้นส่วนสำคัญนะครับ สำหรับแบตเตอรี่มีมากถึง ห้าสิบสาม โปรเจกต์ มีการลงทุนในประเทศไทยรวม แปดหมื่นหกสิบสาม ล้านบาท และชิ้นส่วนสำคัญอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Traction Motor บี เอ็ม เอส ดี ซี ยู Onboard Charger มีทั้งหมด สี่สิบสอง โปรเจกต์นะครับ มีการลงทุนในประเทศไทยถึง หกพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท สถานีอัดประจุไฟฟ้ามีอยู่ ยี่สิบเก้า โปรเจกต์ เงินลงทุนรวม ห้าพันห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท รวมหัวจ่ายไฟฟ้าอยู่ที่ สองหมื่นแปดสิบ หัวจ่าย ซึ่งเป็นหัวจ่ายแบบ Quick Charge อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ หัวจ่าย สถานีสลับแบตเตอรี่นะครับ มีอยู่ ห้า โปรเจกต์ เงินลงทุนรวม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท โดยเป็นสถานีสลับแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า สถาน รถยนต์เชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่นะครับ มีสถานีสลับแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ด สถานี และรถยนต์นั่งอยู่ที่ หก สถานีนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND